นะครับทุกสิ่งทุกอย่างข่าวทนายตั้มน่าจะไม่เกินหนึ่งสัปดาห์และเดี๋ยวจะมีคดีใหญ่วันนี้มาต่อนะฮะนะครับเดี๋ยวท่านก็จะสนุกสนานกับคดีใหม่ คดีทนายตั้ม ไม่น่าจะเกินสัปดาห์ก็จบละไม่มีอะไรนะฮะเดี๋ยวก็จะมีคดีใหญ่ต่อมานะครับผมก็ได้รับแจ้งมาแล้วเดี๋ยวจะมีคดีใหญ่นะครับ ก็เขามีคดีใหญ่ว่าทนายตั้มเดี๋ยวมีมาใหม่นะครับไม่ต้องห่วงครับ นะเรื่องทนายตั้มก็อาจจะมีคนเอาทัวร์อะไรมาลงผมก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปอันไหนมันดูแล้ว คำพูดมันรุนแรงก็ทีมงานแอดมินก็ช่วยบล็อกล็อกกันไปแล้วก็ ไม่ต้องเห็นหน้ากันสักแป๊บหนึ่งนะครับนะส่วนที่ใครรักพี่เดก็ก็ไม่ต้องด่าพี่เดแรงไม่เห็นด้วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะนะฮะนะครับนี่นะครับใช่ค่ะกินทีไปไกลๆนะครับสบายๆก็ให้ความรู้คดีทนายตั้ม ไม่น่าจะเกินสัปดาห์จบแล้วเดี๋ยวมีเรื่องใหม่มานะครับก็เป็นคดีใหญ่อีกนะครับเร็วๆนี้นะครับพอจบแล้วก็คืออยู่กับโซเชียลเนี่ยคดีความจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับคดีตั้มก็คดีทนายตั้มก็ประมาณไม่เกินเจ็ดวันก็จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับคืบหน้าอะไรแล้วก็จับทนายตั้มเข้าคุกโดนข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินจบแล้วครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้นจบแล้วเดี๋ยวก็มีคดีใหม่ๆมานะครับอย่างวันนี้ ดาวแปดแฉกเขาเล่นเห็นไหมครับ กรณีตำรวจโรงพักแห่งหนึ่งนะครับนะฮะมีการรับแจ้งความ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็รับแจ้งความคดีหมิ่นประมาทเจ้าของเพจแห่งหนึ่งก็ไปตกลงกับพนักงานสอบสวน ทำนองว่า นะใครที่มาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นร้อยๆคนเนี่ยที่ด่าทอเนี่ยก็ไปเรียกเงินทุกรายอย่างต่ำสามหมื่นถึงหลักแสน แล้วก็แบ่งให้ตำรวจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็นข่าวใหญ่นะไปดูที่ที่เพจดาวแปดแฉก นะครับนะก็มีผู้เสียหาย คือคนที่ไปแสดงความคิดเห็นแล้วเขาไปโดนฟ้องหมิ่นประมาทนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของตำรวจบางคนที่นอกจากจะเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนก็นะไปรับจ้างทวงหนี้เขาด้วยนะครับนะครับนะเมื่อเช้ารอพี่เด ไลฟ์สดสบายๆนะครับ นะนะครับคดีทนายตั้มอีกเจ็ดวันก็จบแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนมีคดีหมิ่นประมาทคนไปแจ้งความบอกไม่มีตังค์จ่ายก็ตกลงกับตำรวจเลยเรียกได้มาเท่าไหร่ตำรวจเอาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอตำรวจรู้ว่าได้ตังค์ปุ๊บเป็นไงออกหมายเรียกใหญ่นะครับใครหมิ่นประมาทไอ้เพจอะไรเนี่ยขยี้ข่าวอะไรเนี่ยครับก็เป็นไงแบ่งกันไปคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นข่าวดังเลยฮะแล้วเดี๋ยวก็ทางคุณต้นอ้อออยศรีอะไรต่างๆนี่เขาก็จะเริ่มนะครับนะมาแถลงข่าวแล้วนี่ก็พฤติกรรมของตำรวจฮะประชาชนไปติดต่อราชการแทนที่ไปไงรับแจ้งความคดีหมิ่นประมาทกลับบอกว่าเอ้าตกลงกันเลย ได้มาแสนหนึ่งขอสามหมื่นอ่ะเดี๋ยวรีบออกหมายเรียกให้เลยนะครับนะครับแล้วก็ปรากฏมีคนไปด่าเยอะแยะเลยครับก็แจ้งความมันไปเลยเป็นร้อยๆราย เป็นโรงพักในกรุงเทพด้วยนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า นะมันมีพฤติกรรมของตำรวจประเภทนี้นะครับก็ถือว่าใช้ไม่ได้ นะนะครับนะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าเออในประเทศไทยมันมีตำรวจประเภทอย่างนี้นะครับ นะครับสบายๆนะครับ นะฮะนะครับนะเป็นห่วงนะครับพี่เดชาขอบคุณมากครับ ขอให้สบายใจว่าพี่เดชาไม่มีเรื่องอะไรที่เป็นสีเทา การแสดงความคิดเห็นอาจจะแตกต่างคนอื่นก็ไม่เป็นไร ใครจะด่าก็ด่าแต่ฝาก เอฟ ซี นะครับอย่าด่าพี่เดเลยเพราะ ใครที่ติดตามพี่เดมานานก็รู้ว่าพี่เดเป็นคนตรงไปตรงมาแค่นั้นแหละไม่ไม่ได้ไปเข้าข้างทนายตั้มอะไรต่างแต่มีข่าวมีอะไรก็เล่าให้ฟังอย่างวันเนี้ย มันมีพยานปากสำคัญ นะครับเป็นคนดังนะครับในวงการบันเทิง ทนายตั้มเนี่ยไปเปิดไอ้ไอ้มือถือให้เขาดูแล้วก็มีข้อความเมื่อยกให้ตั้ม นะก็โดนตำรวจกองปราบเนี่ยเรียกไปสอบสวนคนดัง นะครับเขาก็มาปรึกษาผมนะครับวันนี้นะฮะนะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะไปให้การต่อพนักงานสอบสวนเพราะว่าทนายตั้มไปเปิดโทรศัพท์ให้เขาดูพอผมพูดแค่นี้ปุ๊บมีคนมาด่าผมผมไม่เข้าใจมาด่าผมทำไม มันเป็นเรื่องจริงเป็นคนดังมากในวงการบันเทิงทนายตั้มเนี่ยเอามือถือไปเปิดให้เขาอ่านแล้วมันมีข้อความว่ายกให้ตั้ม ตำรวจกองปราบก็เลยจะเรียกคนนี้ไปสอบสวนว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแค่นี้มีคนมาด่าผมนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่ผมพูดเป็นเรื่องจริงหมดเลยนะครับเข้าใจนะ นะครับเข้าใจนะครับชัดเจนนะครับ สวัสดีพี่เดครับอืมนะครับนะครับอาจารย์แสงจ้าเลยนะครับขอบคุณมากครับ นะตั้งแต่พอทะเลาะกับคุณสนธิเนี่ยสื่อมวลชนก็จับตากันมันก็ทำให้เราได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นแสงก็จ้าขึ้น คุณสนธิก็มีคนดูมากขึ้นกรณีที่มีการ แสดงความคิดเห็นกับผมเนี่ย นะพี่สนธิแกก็อายุเยอะแล้วผมก็อายุน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรก็ต่างคนต่างแซะกันไป ส่วนตัวผมไม่ได้โกรธอะไรพี่สนธิเลยพี่สนธิแกก็แซะผม นะอาจจะแซะผมแรงหน่อยก็ว่ากันไปนะครับก็เลิกลากันไปก็ก็วันนี้พี่สนธิบอกว่าก็แซะทนายเดชาเป็นวันสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นจะไปฟ้องศาลอะไรต่างๆเขาว่ากันไปก็ไปสู้กันในศาลสมมุติว่าผมพลาดท่าเสียทีติดคุกไปผมก็ไปอยู่กับทนายตั้มไปอยู่กับบอสพอออกจากคุกมาก็ไลฟ์สดกันใหม่ คือพี่เดเนี่ยเป็นคนแก่แล้วหกสิบกว่าก็ยอมรับได้หมดอ่ะวันหน้าต้องติดคุกติดตารางอะไรผมยอมรับได้หมดนะครับผมยอมรับนะครับก็ขออนุญาตลาไปติดคุกก่อนนะครับติดคุกออกมาก็แค่นั้นส่วนใบอนุญาตทนายความใครอยากจะร้องอยากจะถอนอะไรก็ว่ากันไป คือพี่เดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตทนายความเพราะว่าเป็นเจ้าของสำนักงานเป็นนักธุรกิจ นะครับเวลาไปศาลก็ไม่ต้องไปแล้วครับ นะครับก็ให้ลูกน้องไปแทนได้ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ยังสามารถให้คำปรึกษากฎหมายอะไรได้เหมือนเดิมปรึกษาคดีก็ได้เพียงแต่ว่าความไม่ได้ สมมุติว่าโดนถอนใบอนุญาตทนายความก็ไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเพราะเราหกสิบกว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดินทางไปพักผ่อนต่างประเทศนะครับอย่างเดือนหน้านี่ก็ไปต่างประเทศอีกแล้วครับ และปีหน้าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปอยู่สหรัฐอเมริกาไปเที่ยวไปอะไร สบายๆนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเอาผมติดคุกผมก็มีเพื่อนอยู่แล้วทนายตั้ม อยู่ในคุกรอแล้วมีบอสพอมีใครแต่ใครหลายคนพี่เดก็ยอมรับนะครับว่าวันหนึ่งพี่เดต้องติดคุกพี่เดก็นะครับไปอยู่กับเพื่อนตั้มก็ได้อะไรต่างๆเพราะฉะนั้น ใครจะมาข่มขู่ว่าพี่เดต้องติดคุกอะไรพี่เดยอมรับได้ครับไม่เป็นไรครับถึงติดคุกก็ติด นะ นะไม่เป็นไรถอนใบอนุญาตไม่มีใบอนุญาตว่าความก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนว่า ชีวิตคนเราเกิดมาเนี่ยถ้ามันต้องติดคุกมันก็ต้องติดถ้าไม่ติดก็ไม่ติดก็แค่นั้นแหละ หลายๆคนเนี่ยสื่อมวลชนหลายคนก็เหมือนกันก็ต้องไปติดคุกติดตารางนะครับคือมันเป็นเวรเป็นกรรมของแต่ละคน นะทุกการกระทำก็มีผลตามมาสมมุติว่า นะพี่สนธิเขาบอกว่าวันหนึ่งพี่เดชาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้สมมุติต้องติดคุกมันก็ต้องติดคุกเราก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับนะเพราะพี่สนธิแกก็ไปติดคุกติดตารางมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันหน้าพี่เดไปติดคุกก็เท่านั้นนะออกจากคุกมาก็จัดรายการเหมือนเดิม นะครับไม่ผิดไม่ติดครับอขอบคุณมากครับเพราะฉะนั้นชีวิตของพี่เดมันก็เป็นคนอย่างนั้น ผมไม่ได้ไปคิดจะช่วยเหลือทนายตั้มนะครับวันนี้ผมได้คุยกับ เอฟ ซี ที่เป็นตำรวจเขาก็บอกว่านะคดีทนายตั้มเนี่ยนะครับก็คงต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานนะครับนะถ้าพยานหลักฐานมันทำให้ต้องตั้มติดคุกตั้มก็ติดคุกก็ไม่มีปัญหา นะ นะครับถ้าเอาเงินเข้าไปไม่ใช้คืนก็ติดคุกแค่นั้นน่ะพี่เดไม่เกี่ยวเพราะนั้นก็ฝากให้ใครที่เป็น เอฟ ซี พี่เดให้เข้าใจตัวพี่เดด้วย ว่าพี่เดตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ที่ลุงสนธิบอกว่าจะไม่รับคำขอโทษก็ไม่เป็นไรละครับวันข้างหน้าถ้าผมแพ้คดีสมมุตินะแพ้แพ้คดีพี่สนธิผมก็ติดคุกไป ออกจากคุกมาผมก็ไลฟ์สดก็ฝาก เอฟ ซี รอพี่เดด้วยหลังจากออกจากคุกมานะ นะครับพี่เดไปไม่นานติดคุกไม่นานหรอกครับนะครับแล้วออกมาก็ นะก็มาไลฟ์สดเหมือนเดิมผมก็จะไม่ไปขอโทษพี่สนธิก็แค่นั้นนะ ไม่มีอะไรครับ นะครับนะใครจะทำอะไรผมผมยอมรับได้เพราะผมเป็นคนตรงไปตรงมาใครจะว่าอะไรก็ยอมรับได้หมดนะครับเข้าใจนะครับเป็นกำลังใจพี่เดครับนะนะครับ เออนะคดีทนายตั้มไม่เกินสัปดาห์ก็จบไม่มีข่าวนี้แล้วเดี๋ยวจะมีข่าวใหญ่เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นคดีอะไร นะเดี๋ยวมีข่าวใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเราสนุกสนานกับคดีทนายตั้มไม่เกินเจ็ดวัน นะคดีดีไอคอนก็จบไปแล้วเดี๋ยวคดีทนายตั้มก็จบแล้วครับเดี๋ยวมีคดีใหม่ครับใหญ่วันนี้ นะเชื่อเชื่อพี่เด นะโซเชียลแป๊บเดียว สมัยก่อนนี่โอ้โห ไอคดีแตงโมนี่นานเลยนะครับอันนี้แป๊บเดียวครับจบแล้ว ผมก็ให้ความรู้ทางกฎหมายกันต่อไปนะครับ นะครับพูดเหมือนยอมครับอ๋อผมไม่ได้ยอมคุณสนธินะคุณอ่าไม่ยอมครับไม่ยอมครับก็ตายกันไปข้างแค่นั้นเองครับพี่เดมีแผนนะแอบดื่มไวน์ไม่แบ่ง เอฟ ซี นะ <laughs> ผมมีแผลอยู่เรื่องเดียวคือเป็นคนขี้เมาแค่นั้นแหละ ใครจะตรวจแอลกอฮอล์อะไรต่างชั้นสิบสี่คดีชั้นสิบสี่เดี๋ยวจะเป็นข่าวใหญ่และคดียุบพรรคจะเป็นข่าวใหญ่นี่ผมบอกให้ล่วงหน้านะเจ็ดวันเรื่องไอ้ตั้มนี่เล็กไปแล้วเดี๋ยวเรื่องทักษิณใหญ่ครับ ผมบอกแค่นี้เรื่องทักษิณใหญ่ คนเกี่ยวข้องเยอะมีทั้งนะหมอโรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์อะไรต่างๆเดี๋ยวคนจะต้องติดคุกติดตารางเยอะ เรื่องทักษิณใหญ่กว่าเรื่องไอ้ตั้มเยอะแยะเรื่องไอ้ตั้มนี่ก็ไม่กี่วันก็เลิกแล้วไม่มีอะไรไล่ตั้มติดคุกไปแล้ว นะ เรื่องผมเถียงกับพี่สนธิก็จบแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ พี่สนธิแกจะฟ้องผมว่าเข้าคุกก็ไม่เป็นไรแล้วออกจากคุกมาผมก็จัดรายการต่อนะครับแค่นั้นแค่ไม่มีอะไรครับจบนะ นะเรื่องผมกับพี่สนธิไม่มีอะไร นะเอ่อนะแกไม่พูดถึงผมแล้วนะครับก็จบแล้วต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปก็เท่ากับว่าทั้งสองฝ่ายก็หาทางลงแต่ว่าใครมีปัญหากับพี่สนธิ ไม่สบายใจจะให้ผมช่วยอะไรก็บอกนะครับผมยินดี นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินที่ปากช่องโคราชอะไรก็ได้นะครับนะทุกเรื่องครับนะครับยินดีที่จะให้คำแนะนำก็บอกแล้วเรื่องทนายตั้มพี่สนธิจบแล้วครับนะเดี๋ยวจะมีเรื่องชั้นสิบสี่เดี๋ยวใครดูสนุกครับ ชั้นสิบสี่ รอเธอที่ชั้นสิบสี่เรื่องทนายตั้มจบไปแล้วมันเข้าคุกไปแล้ว ผิดถูกก็รอศาลตัดสินไปแล้วไม่มีอะไรแล้วเรื่องทนายตั้มไม่เรื่องพี่สนธิจบแล้วตอนนี้เหลือชั้นสิบสี่ ผมได้ข่าววงในมาตอนนี้แหละครับต่อรองกันน่าดูครับ นะเรื่องเวชระเบียนนะครับเป็นพยานหลักฐานสำคัญที่จะพิสูจน์ว่าทักษิณป่วยหรือไม่ป่วยหรือแกล้งป่วยโอ้ยต่อรองกันหนัก นะครับหลังจากคดีทนายตั้มเสร็จก็เป็นเรื่องของอ่าอ่าเป็นเรื่องของชั้นสิบสี่ ชั้นสิบสี่นี่แหละครับต่อรองเรื่องเวชระเบียนกันน่าดูระหว่างโรงพยาบาลตำรวจนะครับนะกับผู้มีอำนาจอะไรต่างๆนะครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และใหญ่มาก ใหญ่กว่าเรื่อง นะพี่อ้อยทนายตั้มเยอะเดี๋ยวสนุกสนานแล้วเดี๋ยวพี่เดจัดให้ นะเดี๋ยวกำลังใจก็จะกลับมาหาพี่เดเหมือนเดิมนะครับนะนะครับทัวร์ก็ลงไปพักๆไปแค่นั้นแหละนะครับชั้นสิบสี่เนี่ยมีคนเกี่ยวข้องเยอะมีทั้งเรื่องหมอโรงพยาบาลตำรวจหรือเปล่านะปปช กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์โอ้โห หลายเรื่องแล้วครับนี่แหละครับยิ่งกว่ากระบวนการ ในการที่จะทำให้คุณทักษิณเนี่ย นะซึ่งเป็นนักโทษหนีคดีแล้วก็ศาลจำคุกศาลลดโทษไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวคอยดูครับ คอยดูนะครับเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยใหญ่โตกว่าเรื่องตั้มเยอะเรื่องตั้มจบแล้วไม่มีอะไรแล้วครับ นะเอ่อพี่สนธิก็เลิกแล้วใครๆก็เลิกแล้วไม่มีอะไรแล้วจบแล้วครับนะ นะครับทัวร์ทัวร์ก็ลงอะไรก็แค่นั้นก็จบแล้วเรื่องชั้นสิบสี่คอยดูนะครับว่า หมอต้องติดคุกไหม คนที่ดูแลโรงพยาบาลตำรวจต้องติดคุกไหมผบตรต้องติดคุกไหมนายกติดคุกเรื่องใหญ่ และเป็นเรื่องใหญ่มากกระทบกระเทือนต่อเสถียรภาพรัฐบาลนายกรัฐมนตรีดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วเหตุใด นะครับ ทักษิณชินวัตรจึงสามารถนอนชั้นสิบสี่ได้โอ้โห เรื่องอะไร นะครับเรื่องโต นะครับเรื่องนี้คือใหญ่โตมโหฬารและยังมีอีกหลายคดี เรื่องตั้มไม่จบแล้วไม่มีอะไรแล้วผมคุยนักข่าวไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วจบแล้วเพราะฉะนั้นชั้นสิบสี่ใครต้องติดคุก นะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตกระทบไปถึงนายกรัฐมนตรีเพราะดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติปปชก็จะเริ่มแจ้งความแล้ว หมอคนไหนไม่ให้ ประวัติการรักษาทักษิณนะครับปกปิดไว้แสดงว่าอะไรไม่ได้ป่วยจริงแพทย์สภงแพทยสภามากันใหญ่ครับ นะครับนี่คือเรื่องใหญ่ที่กำลังจะมานะเรื่องตั้มเนี่ยจบไปแล้วเรื่องเรื่องพี่พี่สนธิจบ นะครับนี่คือเรื่องนี้และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทักษิณชวนพรรคการเมืองกินมาม่าเรื่องยุบพรรคครับ อันนี้ก็ใหญ่มากครับเสถียรภาพรัฐบาลอาจจะต้องมีการยุบพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าโอ้โหนี่ใหญ่ ใหญ่มากเลยครับหลังจากที่เอาเรื่องดีไอคอนเลือกทนายตั้มมากบการเมืองตอนนี้ข่าวการเมืองจะกลับมาแล้วพี่เดจะกลับมาเป็น political นะเอ่อนะเป็นเอ่อนักวิจารณ์การเมืองนะเป็น political commentator เหมือนเดิมนะครับเรื่องทนายตั้มก็จบไปเรื่องพี่สนธิก็จบไปนะครับ